สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวโปรโมชั่นใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้โปรโมชั่นใหม่ก็เติมได้เยอะขึ้นแล้วนะ มาดูหน้าเว็บกันเลย เติมได้อะไรบ้าง เติมโปรโมชั่น นี่นะครับ มันก็จะได้กล่องเยอะขึ้นนะครับ เห็นไหม ได้กล่องเยอะขึ้นนะครับ ยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะครับ 1,000 ได้ 80 กล่อง แล้วก็ได้เซตบวก2 200 เซตนะครับ แล้วก็ได้บวก4 6บวก6 2 นะครับ แล้วก็ได้เป็นตัวละคร300 แล้วก็ได้บวก7นะครับ แล้วก็ได้ดอลลาร์เยอะขึ้นเลยนะครับ ใครเติมช่วงปีใหม่ปีนี้นะ ก็ได้เยอะขึ้นนะครับ เห็นไหม ปกติ 1,000 มันได้ 4,000 ดอลลาร์ ตอนนี้ก็เป็น 5,000 แล้วนะครับ ก็จะคุ้มขึ้นนะครับ แล้วก็สะสม นี่ก็ได้ตามนี้นะครับ จะได้มีดเยอะขึ้นอีก อะไรเยอะขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นกล่องสุ่ม500นะครับ เติม500นะ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีเบ็ดใหม่มานะครับ ให้คราฟกันนะ โอเค เราลองไปสุ่มกันเลย ตอนนี้อัดคลิปเวลา 5 ทุ่มนะครับ ตอนนี้นะ ก็ยังมีพอให้ยิงตลอด 24 เหมือนเดิมนะครับ 5G นี่เซตบวก8บวก8ใหม่ โคตรเฟี้ยว มีเอฟเฟกต์เลยนะ ซื้อกระเป๋าก่อน ซื้อกระเป๋าวอลเล่เดี๋ยวก็ชอบนี่80 ลูก แล้วก็นี่160เอาแค่80 ลูกพอนะครับ ก็คือมาสุ่มให้ดูเฉยๆนะ แล้วก็นี่ตัวละครเช่าใหม่นะครับ ที่ผมเล่นอยู่ สามารถไปน่ารักแบบตัวเล็กมากเลยนะ ไปเช่าได้หน้าเว็บนะครับ ตัวเช่าใหม่นะครับ นี่นะ โคตรสวยอะ นี่นะครับ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก คิวแน่นอน เล่นแล้วคิวแน่นอน โอเค ลองสุ่มกันเลย นี่นะ ในตู้สุ่มอันนี้ครับ ก็จะได้เป็นบวก3บวก4บวก5นะครับ แล้วก็ได้เหยื่อ500 อัน แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นมีด แล้วก็ตัวละคร300นะ นี่ ก็มีบวกไม่เกินนะครับ บวก3บวก4ออกปกติ มีดออก นี่ มีดออกปกติ หุ้ย300ออกเห็นไหม ออกเลยไม่เกินนะครับ โอเค สุ่ม3รอบพอ เอาแค่เบาๆพอนะครับ เก็บของ เก็บของ นี่เซตก็เป็นธีมคริสต์มาสนะครับ ธีมคริสต์มาสเลยนะ เก็บของแล้วก็เดี๋ยวมาสุ่มตัวนี้ ปกติกระเป๋ามัน 6M ไหมต้องกดซื้อใช่ไหมครับนี่ถ้าสายเติมก็มีดอลลาร์เหลือก็มาสุ่มได้นะครับมีกระเป๋า 6M ตรงนี้นะครับ สามารถสุ่มหาได้นะเห็นในกลุ่มมีคนได้ตัวละคร 3,000 แล้วนะครับสุ่มได้ SR นะ 6M ก็ออกไม่ยากนะครับ น่าจะมันจริงปกติ10 ครั้งก็น่าจะออกเลยนะครับครั้งหนึ่งแต่ไม่เกินอย่างนั้นแหละ 6M ไม่ออกเลย อ๋อเกลือครับเกลือครับอย่าสุ่มครับ <laughs> อย่าไปสุ่มครับเกลือ 4,000 แล้วนะ จะไม่ออกเลยเหรอ <laughs> ไม่ออกเกลือเค็มปี อย่าไปสุ่มนะครับ <laughs> แต่ก็ได้บวก4มาเต็มเลยครับบวก4บวก5เพราะขั้นต่ำมันบวก4นะครับ ขั้นต่ำคือบวก4นะ ตัวนี้ขั้นต่ำบวก4เต็มอ่ะ เฮ้ยของโคตรเยอะ ทีมคิดว่าน่ารักน่ารักนะครับพวกนี้ แล้วใครไม่มีของกดรับที่ธงแล้วก็มีบนท้องฟ้านะครับตัวนี้สามารถกดรับได้ทุกวันนะครับ รับได้ทุกวันนะ แล้วก็บนฟ้านะครับสามารถกดรับได้ ทุก การรีโปรโมชั่นนะครับ โอเค ขอเปิดเพลงเบาๆนะ มันก็จะได้ของเยอะนะข้างบนก็เป็น100 ticket นะครับเอาไปเช่าตัวละครเช่าดาวฟรีนะ โอเค เดี๋ยวเราสุ่มอีกทีดูดิมันจะออกไหม ฮะเกมไม่สุ่มหรอ
ขอโทษที่ไม่ได้อยู่ตอนมีปัญหา
สุ่มใหม่
ฉันนั้นมันไม่มีปัญญา เธอกับฉันอย่าเพิ่งจากกันเลยนะ ยังไม่ทันถึง
สุ่มสัก3รอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไประเบิด safe zone snow นะครับ
มันไม่มีปัญญา เธอกับฉันอย่าเพิ่งจากกัน
แล้วมีคืนนี้เดี๋ยวลงคลิปน่าจะมีกิจกรรมแชร์เข้ามาอีกนะครับ
และใช่
อ่ะ ขออีกทีงั้นกระเป๋ายังไม่ออกอะไรหรอวะ
ว่าสักวันหนึ่งนะ
ฮะ
กลับมา
กระเป๋าใบหนึ่งนะ
หวังอย่างยิ่งว่าเธอคง
40-50อยู่นะครับ
ฉันนั้นคิดตลอดแต่ก็ได้แค่
ต้นโปรนะ
เธอไม่กลับมา
มีความสามารถนะครับกระเป๋า 6M
เขานั้นทำเธอ
วิ่งไวรีเลือดถึกนะครับ
ตรงนี้บอกได้เลยว่าพร้อมนั้นเธอยอมกลับมา
ไป
และขอให้ฟ้า
เอาไประเบิดกันดีกว่า
ใจไม่ได้หวังแต่ก็พร้อมที่จะยอมรอเธอทุกวัน
เอาให้เต็มตัวไปเลย
แก่ตาย
ไม่ออกจริงละต้องปรับเรทใหม่แล้วมั้งเนี่ย <laughs> ออกยากไปลูกพี่ แต่ตอนแรกมันออกนะ ไม่ใช่ใครของเลยตู้สุ่มเนี่ย แม่งเกลือจริงๆโอเคเดี๋ยวเราไประเบิดกัน
ฉันนั้นมันไม่มีปัญญา เธอกับฉันอย่าเพิ่งจากกันเลยนะ ยังไม่ทัน
เรามาอยู่เซิร์ฟนี้กันนี่โนแลก็มีคนเล่นตลอดนะครับหัวเม็ดเดียวนะมาเล่นกันได้นะครับ
เธอกับฉันอย่าเพิ่งจากกันเลยนะ ยังไม่ทันถึงเดือนธันวาฉันยอมต่อให้ฉันต้องตายก็ฉันยอม
โอเค
ต่อให้ดูไม่ดีก็ฉันยอมและเธอจะรู้ไหมว่าฉัน
นี่คิดถึงเซิร์ฟนี้กันไหมครับ มีรูนด้วยนะมีรูนด้วย ตรงนี้มีไหมเห็นไหมเห็นไหมรูนสีเขียวนะ รูนมันจะมีความสามารถนะ
กันเนียนแน่ you know กันเนียนแน่ you know
60
แอดหนึ่งหัวโล้นปะเนี่ย แอดหนึ่ง
โน
แอดเป็นหัวโล้น
เดี๋ยวมันระเบิดกันนะครับ
ฮัลโหลแอดหนึ่งครับแอดหนึ่ง
ก็เติมทุกคนก็คุ้มไม่คุ้มก็ลองคำนวณนะครับกาชาอะไรเงี้ยมันได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ดอลลาร์อะไรเงี้ยครับ
แอดหนึ่งครับแอดหนึ่ง
บวกหกครับจากบวกหกครับพี่เน่งครับ
แอดหนึ่งแอดหนึ่ง
ก็สนอหรือเปล่า
ผมพงศธรนะครับ พี่เน่งรู้จักพงศธรไหมพี่
ระเบิดตรงไหนเดี๋ยววะ ระเบิดตรงไหนเดี๋ยว
พงศธรอ่ะ
ผมโปงลางครับพี่ผมโปงลาง
นี่เบ็ด 5 นะครับ
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพงไอ้เหี้ยตัวแหบ ลูกพี่ไอ้แหบ
แหบอะไรมึงแหบอะไรมึงมึงรู้จักเหรอ
ทำไมกูจะไม่รู้จักไอ้เหี้ยพงไอ้ตัวกาก
เขาไม่รู้จักมึงลอยพม่า
โอ้โหเขาไม่รู้จักกู
เขาไม่รู้จักนะหน้าดำคอดำอ่ะ
รั่วเลยเขาไม่รู้จักกู เว้ยแต่ก่อนเกาะกระแสกูตัวกาก
เยอะ
นี่นะปืนบวก8นะครับ
ตัวกากไอ้พงไอ้เหี้ยมอสไอ้เหี้ยตัวดำคู่
คอก็ดำหน้าก็ดำ
รั่วเลยรั่วเลย
ปืนบวก8 นะ
พม่าเอ้ย
รั่วเลย
ทุกคนจะ
โอ้โหโชว์หน้าก่อน
รวมตัวคุณนึกว่าไปนู่นอ่ะ
ลองยิงให้ดูครับโห
ไม่โชว์หน้าก่อนหัดโชว์หน้าก่อน
ไปเย็ดกระตูดกันเธออ่ะ
เดี๋ยวลอง
ไอ้ดำ
ไปแบกปูนอ่ะ
ปรับภาพ
ผมมันหัด
เอ้ยพรุ่ง
พ่อมึงยัง
โชว์หน้า
นี้พร้อม
ขายยา
เลยหน่อย
เข้างานกัน
อยู่เลย
หัดแปรงฟันก่อนไหนเหี้ย
กี่โมงวะ
พ่อมึงยังขายยาอยู่เลย
พรุ่งนี้พร้อมเข้างานกันกี่โมงวะ
โอ้โหมันจะเถียงอะไรกันวะ
หัดไม่มึงพ่อมึงยังขายยาอยู่เลยไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้ไปเลยเดี๋ยวเข้างานเลย กินเลี้ยงเสร็จเดี๋ยว
นี่ครับก็เป็นปืนบวก8นะครับ นี่เดี๋ยวลองยิงให้ดู นี่ครับ ไม่มีเอฟเฟกต์หิมะมานะครับโคตรสวย โคตรเฟี้ยวก็อันตรายนะครับโอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครก็สามารถลงมาเล่นกันได้นะ ที่WARZ 5G นะครับผม เก็บแจก เขามารอกันละมารอกันละ
ต้องแบนยกดิสสิ อะไรปล่อยหลุดมาได้ไงพงไอ้มอสเนี่ยสองคนเนี้ย
ไอ้เหี้ยแจบอกสามมึงก็ไม่เห็นมีกับเขาอะ
เจอเห็นยัง อ๋อเห็นตัวบอก วันนี้วันเสาร์ แจกเบอร์6ให้ทุกเซิร์ฟเลย
หรอพี่ชายหนึ่งแจกเบอร์หกเลยเพ่
แจกบอกหก
แจกเบอร์6
ไม่ต้อง
อันนั้นนั่นยังไงละมองเซ็งกันนะ
เติมมาเลย
แจกบวกห้ามือแล้วเนี่ย
เออ เบอร์6เยอะไปเอาเบอร์5กัน ให้เบอร์5ลายเซ็น โอเค
กูขอเปลี่ยนปืนก่อน
มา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 
แอดหนึ่งโง่แอดหนึ่งโง่
มาครับมาครับ
พี่เน่งหายตัวไปไหนน่ะ
เฮ้ยหลุดอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรหัสหลุดรหัสหลุด
ความรักเราสองคนไม่อาจจะเป็นเหมือนวันวานเราต่างก็รู้ดีว่ามันก็คงไม่มีทาง ก็รู้ว่าเธอต้องจากไป ท่องไว้ในใจยังไว้อยู่ ก็รู้เธอคงไม่เปลี่ยนใจ เคว้งคว้างแบบทำตัวไม่ถูก ก็เข้าใจไม่เป็นไรเธอคงไม่อยากเจอ แค่ใช้ชีวิตที่เหลือต่อไปไม่มีเธอ คิดถึงเรื่องวันเก่าตอนที่เธอ
หาย
บอกพี่เน่งอยู่ไหนวะเนี่ยพี่เน่งไปไหนวะ
พี่ไม่ต้องพูด พี่ เนี่ย 5G มาแล้วเนี่ยคนนี้ไง
พี่เน่งไปไหนวะพี่เน่งอ่ะพี่สุดหล่อ พี่เน่งสุดหล่อไปไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ยพี่ชาย พี่เน่งสุดหล่อไปไหนวะ
มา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 หน้าเซิร์ฟมา
มาแล้วลูกพี่มาแล้วเว้ย
รอนานแล้วพี่รอนานแล้วพี่รอนานแล้วอยู่ไหนเว้ย
อะไรยิงดิยิง ยิงยิง ยิงด
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยอ๋อเอาเขาระเบิดของเหรอ
ิ ยิงยิง
ระเบิดใกล้ใกล้ใกล้
ไปแจกไก่ไปพี่ไก่จะได้ได้ไงเนี่ย
ระเบิดใกล้ๆดิพี่เดี๋ยวผมเก็บศพพี่
ใกล้ใกล้ใกล้ต้องการไก่ใกล้ใกล้
โอ้มึงยิงลูกพี่กูไม่ตาย
เฮ้ยมันยิงไม่ตายวะ โอ้โหยิงกูไม่ตาย
โหล
ไล่ไอ้เกอร์ไม่ยิงไอ้เกอร์
โอเคครับก็ขอฝากเซิร์ฟ 5G ไว้ด้วยนะครับ
บวกห้า บวกห้าหลุดอ่ะ
มาสนุกกันได้ที่เซิร์ฟ 5G นะครับ
เขานอนแจก
กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอ่ะ
เอ้ยเรียกโคตรดีโดนแบนเลยโคตรโหดด้วยพวกกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เจอกันนะครับ เสียงนัวๆแบบนี้ต้อง 5G
มีตัวหา
ยิงดิเออยิงดิ
เท่านั้น
แลกปืนมีตัวหาแลกปืน